เพื่อนรักนักเล่า สวัสดีครับเพื่อนรักทุกคน วันนี้เราจะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเรื่องเล่าของเรา ถ้าพร้อมรับฟังแล้ว ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเพื่อนรักนักเล่า ในการพัฒนาผลงานต่อไป คืนขอหวย ในคืนเดือนมืด ลมพัดแรงจนใบไม้ไหวซู เหมือนจะมีอะไรบางอย่างซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของป่าช้าเก่าท้ายหมู่บ้าน ป้าสมรกับลุงจ้อยสองเพื่อนซี้แห่งบ้านหนองโพ อาศัยช่วงดึกย่องไปยังต้นตะเคียนใหญ่ที่เล่าลือกันว่ามีเจ้าแม่สิงสถิตอยู่ คืนนี้ต้องได้เลขเด็ดแน่ ลุงจ้อยกระซิบ ขณะกำด้ายแดงและพวงมาลัยดอกดาวเรืองแน่นในมือ ป้าสมรพยักหน้าหงึกหงักก่อนจะวางพานของเซ่นไว้ตรงโคนต้นตะเคียน เปลวเทียนไหวริบหรี่ ลมพัดเสียงหวีดหวิวจนขนลุกซู่ ทั้งสองคนยกมือไหว้พร้อมพึมพำคำขอ เจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าขา ขอให้ลูกได้เลขดีๆด้วยเถิด ทันใดนั้น เฟิบ เปลวเทียนดับวูบ ป้าสมรร้องเสียงหลง หันขวับไปเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ตรงลำต้น เงาดำสูงใหญ่ค่อยๆปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืด ลุงจ้อยหน้าซีดเผือด ก่อนจะขยับตัวเข้ามากระซิบ ป้าสมรเห็นเหมือนกันใช่ไหม เงานั้นไม่พูดไม่ไหวติง แต่กลับค่อยๆชี้นิ้วลงบนพื้นดิน ป้าสมรกับลุงจ้อยกลั้นหายใจ ก่อนจะคลานเข้าไปมองใกล้ๆใต้แสงจันทร์ที่ลอดกิ่งไม้ลงมา ตัวเลข3ตัวชัดแจ๋ว ลุงจ้อย 7 5 3 ป้าสมรกระซิบเสียงสั่น แต่ไม่ทันที่ทั้งสองจะได้ขยับตัว เงานั้นก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา ทั้งคู่ไม่รอช้า คว้าของเซ่นแล้วเผ่นแนบออกจากป่าช้าแทบไม่ทัน วันรุ่งขึ้น เลขที่ออกคือ 7 5 3 8 8 แต่แทนที่ป้าสมรกับลุงจ้อยจะได้ฉลองหวย แต่กลับต้องมานั่งเครียดแทน เพราะตื่นเต้นเกินไป จนลืมซื้อหวย โธ่เว้ยผีให้เลขแล้ว แต่พวกเราดันลืม ลุงจ้อยบ่นพลางตีเข่าตัวเอง ส่วนป้าสมรได้แต่นั่งกุมขมับ และคืนนั้นเอง มีเสียงกระซิบเย็นเยือกดังมาแว่วๆจากท้ายหมู่บ้าน คราวหน้าอย่าลืมซื้อ ทั้งสองหันขวับไปมอง ก่อนจะเผ่นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะขอหวย แต่เพราะผีตามทวงให้ซื้อนั่นเอง หลังจากพลาดโอกาสรวย เพราะลืมซื้อหวย ป้าสมรกับลุงจ้อยก็แทบกินไม่ได้นอนไม่หลับ นั่งถอนหายใจฮืกแล้วฮืกเล่า เฮ้อ มันน่าเจ็บใจจริงๆ เลขเห็นจะจัก แต่ดันลืมซื้อ ลุงจ้อยบ่นพลางกุมหัว เอ็งก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ ข้าจะไปซื้อ เจ้าแม่ก็ให้เลขไว้อย่างดี แต่ดันมัวแต่วิ่งหนีผี ป้าสมรตีข่าวตัวเองพลางบ่นอุบ แต่ที่ทำให้ขนลุกสุดๆคือคืนนั้น ตอนกำลังจะเข้านอน ทั้งสองดันได้ยินเสียงกระซิบเย็นเยียบแว่วมา คราวหน้า อย่าลืม สี ป้าสมรหน้าถอดสี หันไปมองลุงจ้อยที่ตัวสั่นเป็นลูกนก ลุง เอ็งได้ยินเหมือนข้าไหม ลุงจ้อยกลืนน้ำลายเอือก ก่อนจะพยักหน้าหงึกงัก ได้ยินเต็มสองหูเลยป้า หลังจากคืนขอหวยที่ลืมซื้อ สองเพื่อนซี้เลยตัดสินใจว่า ต้องกลับไปขอใหม่ คราวนี้จะไม่ให้พลาดเด็ดขาด ในคืนเดือนดับมืดสนิท ไม่มีแม้แต่แสงดาว ลมเย็นพัดผ่านจนใบไม้เสียดสีกันเป็นเสียงหวิวชวนขนลุก ป้าสมรกับลุงจ้อยพากันเดินเลาะไปตามทางดินแคบๆ ที่ทอดยาวสู่ต้นตะเคียนใหญ่ท้ายหมู่บ้าน ลุงข้าว่าคืนนี้มันเงียบผิดปกติ ป้าสมรกระซิบขณะกำพานของเส้นแน่นในมือ เอ็งอย่าพูดให้ข้าขนลุกสิวะ รีบไปรีบกลับ ลุงจ้อยตอบเสียงสั่นๆ พลางกวาดสายตาไปรอบๆ พอไปถึงต้นตะเคียน ลุงจ้อยรีบวางพวงมาลัยดาวเรือง น้ำแดงและชุดไทยสีทองลงที่โคนต้น ขณะที่ป้าสมรจุดธูปไหว้อย่างตั้งใจ เจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าขา ป้าสมรเริ่มกล่าวคำขอ มือไม้สั่นเล็กน้อย ลูกขอขมาเจ้ากะ คราวก่อนลูกผิดไปเองที่ลืมซื้อ คราวนี้ลูกมาขอใหม่ ขอให้เมตตาลูกอีกครั้ง ลุงจะรีบสมทบ ขอให้ข้าได้โชคได้ลาภเถิด รับรองว่าคราวนี้จะซื้อจริงๆ หลังจากนั้น ทั้งคู่ก้มกราบแล้วเงยหน้าขึ้นมารอ เงียบ ไม่มีเสียงใดตอบกลับ มีเพียงสายลมที่พัดเอื่อยๆเท่านั้น เฟิบเปลวเทียนที่จุดไว้สั่นไหวรุนแรง เหมือนมีลมหอบใหญ่พัดผ่าน แล้วจู่ๆ ไฟก็ดับลงสนิท ลุงไฟดับ ป้าสมรกระซิบเสียงสั่นขณะรีบควานหาที่จุดไฟ แต่ก่อนจะได้ทำอะไรต่อไป ทั้งคู่ก็เริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง กรอบแกรบ กรอบแกรบ เสียงเหมือนอะไรบางอย่างกำลังก้าวเดินอยู่รอบๆต้นตะเคียน ลุงจะรีบหันซ้ายหันขวา แต่ในความมืดสนิทนั้น ไม่เห็นอะไรเลย แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นในอากาศเย็นเยือก คราวนี้ดูให้ดีล่ะ ป้าสมรตัวแข็งทื่อ หันไปมองลุงจ้อยที่หน้าซีดเผือดเหมือนเห็นผี ซึ่งก็อาจจะเห็นอยู่จริงๆ แล้วจู่ๆกิ่งไม้ใหญ่ของต้นตะเคียนก็ไหวโอนเอ็นไปมา ทั้งที่ไม่มีลมพัด เงาสลัวของบางสิ่งค่อยๆปรากฏขึ้นใต้ต้นตะเคียน เป็นเงาร่างหญิงสาว ผมยาวสยาย ใส่ชุดไทยสีทองระยับ แต่ใบหน้าเลือนรางราวกับไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกัน ผู้เจ้าบังอาจ เสียงแหลมสูงดังขึ้นก่อนที่เงานั้นจะค่อยๆชี้นิ้วไปที่พื้น ป้าสมรกับลุงจ้อยกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นโครมคราม รีบก้มลงมองตามนิ้วนั้นทันที บนผืนดินที่เคยเรียบโล่งบัดนี้ปรากฏตัวเลข3ตัวชัดเจน เลขนั่นคือ 4 8 2 ได้แล้วลุง482 ป้าสมรพึมพำด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะได้ขยับตัว เสียงหัวเราะเบาๆก็แว่วขึ้นอีกครั้ง เฮ้ยฮึฮึ ป้าสมรกับลุงจ้อยขนลุกซู่ รีบคว้าของเซ่นแล้วตั้งท่าจะเผ่นแนบ แต่แล้ว จำให้ดีล่ะ อย่าลืมซื้อเด็ดขาด เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นจากทุกทิศทาง ปลุกให้ทั้งคู่วิ่งกระเจิดกระเจิงกลับบ้านแทบไม่ทัน คืนนี้เป็นคืนขอหวยที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิต เช้าวันหวยออก บ้านป้าสมรและลุงจ้อยเต็มไปด้วยความคึกคักกว่าทุกวัน ป้าสมรตื่นตั้งแต่ไก่โฮ รีบไปทำบุญตักบาตร เพื่อจะช่วยเสริมโชคลาภให้ถูกรางวัลใหญ่ ส่วนลุงจ้อยก็ไม่ยอมน้อยหน้า ลุกขึ้นมาปัดกวาดหน้าบ้าน แถมยังเอาน้ำแดงไปตั้งไว้ที่หิ้งพระ เผื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนจะช่วยให้โชคอีกแรง ลุงคราวนี้ต้องมาแน่ 482 เน้นๆ ป้าสมรยิ้มกริ่ม พลางมองลอตเตอรี่ปึกใหญ่ที่ตนซื้อมา เออเออป้า ข้าก็ซื้อเต็มที่เหมือนกัน เงินหมดกระเป๋าเลยนะเว้ย ลุงจ้อยหัวเราะแห้งๆ แม้จะตื่นเต้น แต่ก็แอบอุ่นใจเล็กๆ เพราะทุ่มหมดหน้าตักกับเลขนี้ไปแล้ว เมื่อใกล้เวลาหวยออก ทั้งสองคนก็นั่งประจำที่หน้าโทรทัศน์ เตรียมลุ้นแบบตาไม่กระพริบ เสียงประกาศจากรายการถ่ายทอดสดดังก้องไปทั่วบ้าน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ ป้าสมรกับลุงจ้อยพนมมือแน่น หัวใจเต้นตึกตักเหมือนกลองรัว และรางวัลที่หนึ่งของวันนี้ ได้แก่ 2 8 4 มีเพียงความเงียบ ป้าสมรกระพริบตาปริบๆหันไปมองลุงจ้อย ลุงจ้อยก็หันมามองป้าสมร สีหน้าเต็มไปด้วยความงุนงง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไงนะ ข้าซื้อ 482 นี่หว่า ลุงจ้อยอุทานเสียงดัง ป้าสมรรีบเปิดลอตเตอรี่ในมือ พลิกดูตัวเลขซ้ำแล้วซ้ำเล่า มือไม้สั่นแต่ไม่ว่าอย่างไร เลขในมือนั้น กลับหัวกลับหางจากเลขที่ออกไปหมด มันไม่ใช่ 482 เหรอลุง ป้าสมรเริ่มใจคอไม่ดี ลุงจ้อยเอามือทาบอก ก่อนจะพูดเสียงเครือ มันใช่ แต่มันกลับกันเป็น 284 โอ้ยผิดไปแค่ตำแหน่งเดียว เมื่อเริ่มตั้งสติได้ ป้าสมรก็กรีดร้องออกมาแทบจะทันที ไอ้เวรเอ๋ย เจ้าแม่แกล้งข้าหรือเปล่าเนี่ย ลุงจ้อยเอามือถึงหัวโธ่เว้ย อุตส่าห์ขอเลขมาได้แท้ๆ ทำไมข้าตีเลขพลาดได้ยังไงวะ ป้าสมรทรุดลงไปนั่งกับพื้น ก่อนจะเงยหน้ามองเพดาน กรรมของข้า เงินหมดกระเป๋าแต่ไม่ได้อะไรเลย ขณะที่ทั้งคู่กำลังทำใจได้ยาก ทันใดนั้น ลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดผ่านตัวพวกเขาไป ทำให้ขนแขนลุกซู่ แล้วเสียงกระซิบเย็นเยือกก็ดังขึ้นมาในอากาศ ให้ฮึฮึคราวหน้า ดูให้ดีสิ ป้าสมรกับลุงจ้อยตัวแข็งทื่อ เงี่ยหูฟังเสียงนั้นอย่างหวาดหวาดก่อนจะมองหน้ากันแล้วตาโต ลุงข้าว่าคราวนี้เจ้าแม่มาเยาะเย้ยข้าแน่ๆ ป้าสมรเริ่มตัวสั่น ลุงจ้อยรีบพยักหน้า เออ คราวหน้าข้าต้องกลับไปขอใหม่แล้วดูให้ชัดกว่านี้ ขณะนั้นเอง เสียงฝนก็ดังปอแปะจากนอกหน้าต่าง ทั้งสองคนหันขวับไปมองทันที เปรี้ยง เสียงฟ้าผ่ากลางท้องฟ้ามืดครึ้มทำให้พวกเขาสะดุ้งสุดตัว แล้วในเสี้ยววินาทีนั้น เงาตะคุ่มตุ่มของหญิงสาวในชุดไทยก็สะท้อนผ่านกระจกหน้าต่างไปวูบหนึ่ง ว้ากบกบทั้งป้าสมรและลุงจ้อยแผ่เสียงลั่น วิ่งออกจากบ้านแทบไม่ทัน แล้วคุณล่ะ ถ้าหวยออกกลับกันแค่ตัวเดียว คุณจะกล้ากลับไปขอใหม่อีกครั้งไหม ขอบคุณเพื่อนรักที่อยู่เป็นเพื่อนกันครับ